ใกล้ค่ำแล้วครับท่านผู้ชม เราใช้ชีวิตแบบถ้าเราไม่มีความพร้อมอะไรเนี่ย ในความอำนวยความสะดวกเราจะทำยังไงครับ อย่างเช่นตอนนี้ เราจะใช้ ฟืนนะครับ ในเมื่อที่เราไม่มีถ่าน เราจะทำไงที่อยู่รอดถ้ามันไม่มีถ่านเราก็ต้องใช้ฟืนใช่ไหมครับท่านผู้ชม ไหมครับ ดั้งเดิมคนเราเนี่ยเผาถ่านยังไม่เป็นเขาก็ใช้ฟืนนี่แหละ ในการก่อไฟ <laughs> อ้าวแล้วคุณเน่งทำอะไรครับ
ค่ะ
ตัดขาครับนี่ยามค่ำเราต้อง ใช้ฟืนเนี่ยอันดับแรกได้เชื้อเพลิงอันดับสอง ไล่ยุงด้วยครับท่านผู้ชม โอ้ย ปิดยาก <laughs> ไฟกำลังจะได้ถ่านครับ เดี๋ยว เราจะทำกับข้าว ที่ ไร้น้ำมันครับ แม้ว่า เราขาดน้ำมันเราก็อยู่ได้
เห็นปะวัน
ผักกูด เนาะ
ใช่ ไว้ตอนไข่ก็ได้พ่อ โอ้ยแสบตา พ่อก็ยืนบังใช่ไหม พ่อต้องยืนฝั่งนี้ไหม
ไม่หรอก บังอะไรไม่มีบัง
ผักกูด
ผักกูดนี่มีคุณประโยชน์ทางอาหารสูงมากทีเดียวครับท่านผู้ชม
มีวิตามินเอใช่ไหม
วิตามินเอ สูงครับบำรุงสายตา ไฟเบอร์ละเบื้องต้น ช่วยในการขับถ่ายนะครับ และอีกอันหนึ่งครับก็คือ แผลในกระเพาะอาหารเนี่ย จะดีขึ้นนะครับเราบริโภคผักกูด
มันจะเป็นเมือก
ใช่ มันจะมีเมือกเคลือบด้วย อันนี้ มีประโยชน์มากทีเดียวครับท่านผู้ชม
น้ำมันเยอะเอาน้ำออกก่อน
อยากจะกินไข่ดาวครับ อยากจะกินไข่ดาว ที่ไร้น้ำมันครับ เพราะฉะนั้นเมนูวันนี้จะมี ยำไข่ดาวไหมแม่
ก็อาจจะยำหรือไม่ก็ ยังไม่รู้เหมือนกัน
ยำไข่ดาวกับผัดผักกูดที่ดีต่อสุขภาพครับท่านผู้ชม หน้าตาสวยทีเดียว หนึ่งใบ หน้าตาอย่างนี้เลยครับ สวยเลย โอเค
โอเคดี
เรียบร้อยแล้วครับอาหารมื้อเย็น <laughs> ง่ายๆครับ มารับประทานด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
ผักกูด วิตามินดีเหรอ
ครับ
วิตามินอี อืม
มารับประทานอาหารด้วยกันอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณและสวัสดีครับสำหรับการติดตามชม